ถ้าจะนับถอยหลังไปตั้งแต่เอากันตั้งแต่สมัยแค่อยุธยาเบื้องต้นอยุธยาสุพรรณอยุธยานะ สุพรรณโบสถ์อยุธยานี่ก็เกิดหลายครั้ง จะนับได้ก็ สัก 5-6 ครั้งละมั้ง ถ้าจะบอกสมัยก็ไม่ดีนะ ไม่บอกสมัยกันดีกว่า เอาแค่ต้นอยุธยารองลงมาก็เกิดตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตาย ไปไหนก็ไม่พ้นอยุธยา เพราะจิตมันมีความผูกพันอยุธยาอยู่ และความเป็นอยู่ของชีวิต ความเป็นอยู่ของชีวิตจริงๆก็เป็นการสร้างบาป เกิดไปทุกชาติสร้างบาปทุกชาติแล้วก็สร้างบุญทุกชาติ บาปกับบุญนี่จริงๆมันไม่เข้าดุลกันบาปมันมากกว่าบุญ แต่ว่าเดชะบุญอยู่อย่างหนึ่งก่อนที่จะตาย ทุกครั้งในชีวิตตลอดชีวิตตั้งแต่เด็กยันแก่ สร้างทั้งบุญแล้วก็สร้างทั้งบาป เมื่อยามว่างก็ทำบุญ ยามเกิดศึกสงครามก็ทำบาป ต้องรบ ก่อนที่จะรบกับข้าศึก ก่อนที่จะเข่นฆ่าข้าศึกก็ต้องฆ่าเพื่อนกันซะก่อน ฆ่าผู้มีคุณ ฆ่าผู้มีคุณก็คือวัวควายเป็นต้นวัวควายช้างม้าเป็ดไก่ช้างไม่ได้ฆ่า ม้าไม่ได้ฆ่าเป็ดไก่ฆ่าปลาฆ่า เอาเป็นอาหารของทหาร มันก็ใช้จำนวนไม่น้อยต้องใช้จำนวนมาก แล้วก็ต้องไปรบกับข้าศึกต้องเข่นฆ่าข้าศึก เมื่อรบกันก็ต้องตายกันด้วยกันทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายเราและฝ่ายเขา เมื่อเสร็จสงครามแล้วก็มาสร้างบุญกันต่อไปในขณะที่สร้างบุญก็สร้างบาป เพราะอะไร อะไรบ้างที่เป็นความสุขของปวงชน ที่เป็นบริวาร ก็จะทำทุกอย่างให้เกิดความสุขแม้แต่บางครั้งต้องแนะนำให้เขาทำบาป แต่เขาประทานอภัยบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลานั้นยังไม่ต้องเลี้ยงปลากัน ให้เลี้ยงปลาฆ่าสัตว์เนี่ยมันไม่มีความจำเป็นน้อยแต่เรื่องฆ่าสัตว์มีสัตว์ป่า อย่างต้องกินต้องการจะกินเก้งบ้างต้องการจะกินละมั่งบ้างต้องการกินหมูป่าบ้าง ไอ้เรื่องการกินในการเลี้ยงคนในบรรดาท่านทั้งหลายมันก็ต้องฆ่าสัตว์สัตว์มันตายให้ไม่ทัน อันนี้ก็บาป ยามปกติก็บาป ยามสงครามก็บาป แต่ยามปกติมีทั้งบาปทั้งบุญสร้างวัดวาอาราม สถานที่อยู่เป็นที่บูชาซึ่งกันและกัน สร้างความเคารพสร้างสถานสถูปเป็นที่พักของบรรดาท่านผู้ทรงคุณธรรม สมัยนั้นยังคงไม่เรียกว่าสร้างวัด ก็ความว่าทานก็ให้ศีลก็รักษา แต่เรื่องปานานี่สงสัย รักษาปานาจริงแต่สั่งเขาฆ่าสัตว์นี่โทษปานามัน จะพ้นไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ก็ต้องถือว่าไม่พ้นโทษปาณาติบาตมันก็มาก ตอนนี้ท่านจะมาคุยกันเวลานี้ นี่ที่ป่วยไข้ไม่สบายอยู่นี่ก็โทษปาณาติบาตเป็นเหตุ เป็นการป่วยจริงๆนะเป็นเรื่องปาณาติบาต ทุกคนเมื่อต่างคนต่างนึกถึงเรื่องอะไรได้ก็ถาม ใช้วิธีถาม ท่านผู้รู้ ก็มีท่านผู้รู้ท่านเดียว ที่มาบอกท่านบอกว่าถ้าผมบอกคนเดียวแล้วไม่จำเป็นต้องถามคนอื่น บอกตรงๆดีไหม ก็พูดกันตรงๆจะตายถามท่านผู้รู้จริงๆก็คือพระอินทร์ ท่านมาในรูปของคนธรรมดาธรรมดา นุ่งขาวห่มขาวใส่ผ้าสบายเฉียง มีสภาพเรียบร้อย ท่านก็ไม่ได้บอกท่านว่าเป็นพระอินทร์ มารู้ว่าเป็นพระอินทร์จริงๆต่อเมื่อหลวงพ่อปานบอก ท่านบอกว่าสมัยนั้นคุณเกิดเป็นอย่างนั้นดูภาพตามนี้ ก็ดูมันก็เดินดูโทรทัศน์ เอางี้ก็แล้วกันมันดูของจริง บ้านเมืองเป็นอย่างนี้การปกครองเป็นอย่างนี้พ่อคุณชื่อนั้นแม่คุณชื่อนี้คุณชื่อนั้นเมียชื่อนั้น ลูกชื่อนี้ ว่ากันเรื่อยไปเดี๋ยวตาย ตายก่อนจะตายก็ทำบุญอยู่ขณะอาศัยที่การทำบุญเวลาจิตใจเวลาจะตายจิตก็นึกถึงบุญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์ที่เกาะจริงๆเวลานั้นยังตอนต้นโน้นยังไม่รู้จักพระพุทธเจ้า ถ้าจะพูดกันไปก็บอกว่าก็หมายความก่อนสมัยพุทธกาล ยังไม่รู้จักพระพุทธเจ้าก็นึกถึงเทวดา ที่เคารพ นึกถึงพรหมที่เคารพเขาสอนเทวดากับพรหม มีการให้ทานมีการรักษาศีลตามสมควร อาศัยทานบ้างรักษาศีลบ้างมีความเคารพในพรหมเทวดาบ้าง เวลาตายแล้วบาปก็ตามไม่ทันไปสวรรค์ไปพรหมทุกที แล้วต่อมาไม่ช้าก็มาเกิดอีกมาเกิดเป็นอย่างนี้เกิดเป็นอย่างนั้นท่านก็ชี้ให้ดู ท่านชี้ให้ดูภาพ เมื่อดูแล้วท่านอธิบายแล้วทุกเราทุกคนก็จด บันทึกหัวข้อไว้เพราะต้องกลับมารายงานหลวงพ่อปาน กรองความว่าอาศัยการระลึกชาติแต่ความจริงไม่ได้ระลึกจริงเป็นการถามกัน ถามท่านท่านตอบพร้อมกับภาพ ภาพไม่ใช่ภาพเขียนไม่ใช่ภาพในจอโทรทัศน์ภาพเป็นเมืองเวลานั้นจริงๆเลย เป็นบ้านเป็นเมืองชัดเราเป็นอะไรบ้างก็เห็นตัวเราทำโน่นทำนี่ชี้นั่นชี้นี่ ทำอะไรจะดูหมดเห็นหมดทุกอย่าง เหมือนก็ดูโทรทัศน์เหมือนกันแต่เห็นเป็นของจริงเต็มทุ่งเต็มท่าไปหมด การยกทัพจับศึกไปตีก็ฆ่าศึก ดีไม่ดีเขาไม่มาตีเราเราก็ไปตีเขา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราระแวงเกรงว่าเขาจะเป็นศัตรูของเรา ถ้าเราไม่ไปตีเขาถ้าเขามีความเข้มแข็งขึ้น เขาก็อาจจะตีเราเราอาจจะเสียท่าเราก็ไปตีเขาก่อนนี่มันก็เรื่องของบาป นั่งดูภาพแล้วก็สลดใจ ท่านก็ไปแนะนำให้ทั้ง4ทั้ง7วัน เวลาที่ท่านมาจริงๆก็เวลาเที่ยงหลังจากเที่ยงแล้วท่านมา ถ้าบอกก่อนเที่ยงท่านไม่มีเวลาว่าง ท่านมาแล้วก็ ขอโทษเดี๋ยวมันลืมบอกความจริงไป คือท่านผู้บอกนั้นท่านไม่ได้บอกว่าท่านเป็นเทวดา ท่านบอกท่านเป็นคนแถวนี้ท่านอยู่ในป่าแต่ท่านมีความรู้เรื่องเมืองต่างๆความเป็นมาของพื้นที่ทั้งหมดท่านรู้หมด ท่านบอกว่าท่านเป็นผู้มีญาณวิเศษ นี่ก่อนที่จะให้ท่านบอกก็ทดพิสูจน์บอกว่าเอาถ้าอย่างนั้น ให้ฉันมองเห็นวัดฉันเดี๋ยวนี้ เพียงเท่านั้นแหละเห็นวัดชัดพระอะไรทำอะไรที่ไหนบ้างเห็นหมด ต้องการเห็นอะไรเห็นอะไรเห็นหมดทุกอย่างนี่เป็นการพิสูจน์กัน แล้วท่านก็มาบอกให้ฟังแล้วก็จด จดแล้วก็มีความสลดใจ ท่านก็แนะนำบอกว่าการที่อาจารย์ของคุณแนะนำให้ใช้ปุพเพนิวาสานุตญาณก็ดี อตีตังสญาณก็ดีอนาคตังสญาณก็ดี ทั้งหมดนี้รู้สึกว่าท่านมีความฉลาดมาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าปุพเพนิวาสานุตญาณกับอตีตังสญาณ ทั้งสองรายการนี้เป็นการตัดกิเลสที่มีความสำคัญที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ ที่มีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา ท่านก็ชี้ดูว่านี่ชาตินี้ท่านเกิดเป็นอย่างนั้น ชาตินี้เป็นลูกคนจนเห็นไหมมีความลำบากขนาดนี้ จนแสนจนไม่ค่อยมีจะกิน แต่ก็คนสมัยนั้นถึงแม้ว่าจนก็ไม่ลำบากเหมือนคนสมัยนี้เพราะของหาง่าย ข้าวป่าเอาหน่อไม้เอาเผือกเอามันมาประเดี๋ยวก็มีกินมีผลไม้ก็มีเยอะแยะ